รายได้น้อย Lenhoon ได้หรือเปล่า สวัสดีครับ วันนี้โค้ชกวงสอน Lenhoon เรามาคุยกันวันเงินเดือนออกนะครับ รายได้น้อยเนี่ย Lenhoon ได้หรือเปล่า อ่ะ รายได้น้อยยิ่งต้อง Lenhoon นะครับ แต่ว่าการลงทุนในหุ้นเนี่ยจะต้องลงทุนแบบชาญฉลาด ก็คือว่า เราเนี่ยจะต้องศึกษาแนวทางก่อนว่าการที่เขาทำเงินจากตลาดหุ้นเนี่ยเขาทำเงิน ด้วยวิธีไหนบ้างนะครับ อ่ะ สั้นๆเลยนะครับ วิธีแรกเนี่ยเรียกว่าการเก็งกำไร การเก็งกำไรเนี่ยเขาจะซื้อหุ้นที่ราคาถูกๆนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ถูกลงมาหุ้นที่กำลังลงนะครับ แต่เขาจะซื้อหุ้นที่นิ่งๆมาสักพักหนึ่ง แล้วก็มีแนวโน้มเรียกว่าสร้างฐานสูงขึ้นเรื่อยๆ นะครับ แล้วมีแนวโน้มที่จะพุ่งขึ้นเยอะๆ อันนี้เรียกว่าการเก็งกำไร การเก็งกำไรเนี่ยเรียกว่าต้อง อ่าคนที่มีฝีมือ แล้วก็มีประสบการณ์ในตลาดเยอะๆเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้มือใหม่ทำแบบนั้น เพราะโอกาสที่จะขาดทุนเนี่ยมีมากนะครับ ถ้าประสบการณ์น้อยโอกาสขาดทุนอาจจะ หกสิบ เจ็ดสิบ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือบางคนอาจถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราประสบการณ์น้อยมากๆนะครับ จากข่าวที่ผ่านๆมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามีหุ้นบางตัวนะครับ ตกลงมาถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตอนนี้ถูกถอดออกจากตลาดแล้วนะครับ แล้วก็มีหลายๆตัวที่มีแนวโน้มจะเป็นแบบนั้น ถ้าเราดูไม่เป็นนะครับ มือใหม่อย่าเข้าสายเก็งเก็งกำไร อีกสายหนึ่งก็คือเรื่องของการซื้อกินปันผลนะครับ ซื้อกินปันผลคืออะไร มือใหม่อาจจะงง เอ๊ะ หุ้นเนี่ยทำไมซื้อแล้วก็ถือถือทิ้งไว้แล้วมันจะได้กำไรหรือเปล่านะครับ กินปันผลเนี่ย ให้นึกสภาพง่ายๆอย่างนี้ สมมุติคุณมีเงินก้อนก้อนหนึ่งนะครับ แล้วก็เพื่อนอยากเปิดร้านอาหาร แต่เพื่อนมีทุนน้อย คุณก็มีทุนน้อย ประสบการณ์น้อย ก็เลยเอาเงินมารวมกัน นะครับ หุ้นกันสองคนเขาเรียกว่ามีเป็นหุ้นส่วนกัน แล้วก็เอาเงินทั้งสองคนเนี่ยไปเปิด ธุรกิจ แล้วก็ช่วยกันดูแลช่วยกันบริหาร มีกำไรก็มาแบ่งกันครึ่งๆ อันนี้คือเรียกว่าหุ้นส่วน แต่ว่าในตลาดหุ้นเราเนี่ย เรียกว่าเป็นมิติใหม่ สำหรับ การลงทุนก็คือว่า บริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยมาเปิดนะครับ เปิดขายสิทธิ์ให้เราเนี่ยมีส่วนเข้าไปซื้อสิทธิ์การเป็นเจ้าของ นั่นหมายความว่าถ้าเราซื้อหุ้นบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยก็เหมือนกับเราเอาเงินไปจอยกับเขาด้วย ปันผลก็คือว่าปลายปีเนี่ยถ้าธุรกิจทำกำไรได้เนี่ยเขาก็จะเอากำไรบางส่วนมาแบ่งให้คุณตามสัดส่วนที่คุณลงเงินไปนะครับ สมมุติบริษัทเนี่ย มีทุนจดทะเบียนอยู่ที่มีหุ้นทั้งหมดอยู่ที่มูลค่าหนึ่งหมื่นล้าน แต่คุณมีเงินหนึ่งล้านเนี่ยคุณก็จะได้หนึ่งส่วนหนึ่งหมื่นเหล่านั้นนะครับ จาก กำไรของบริษัทนั่นเอง อันนี้คือมิติใหม่ของการลงทุนนะครับ หลายๆคนมีเงินหลักห้าล้านสิบล้านเนี่ยเอาไปลงทุนแล้วก็ลงไปทำงานเอง กลายเป็น ต้องเหนื่อยแล้วก็ต้องไปสู้กับรายใหญ่ๆ แต่บางคนเนี่ยเขารู้ในรู้ทันเรื่องนี้เขาก็จะเอา เงินเนี่ยไปซื้อหุ้นดีๆในตลาดหุ้นแล้วก็รอปันผลให้ระบบมันทำงานนะครับ บริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยกว่าที่เขาจะได้กำไรมันมีระบบหลายอย่างนะครับ ระบบการจัดการทรัพยากรบุคคล การจัดการคลังสินค้าการตลาดนะครับ หลายๆอย่างการขนส่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเขาเรียกว่าระบบระบบระบบหนึ่งเนี่ยที่ complete แล้วแล้วแล้วก็มั่นคงแล้วเนี่ยการที่เราเอาเงินลงไปจอยกับเขาเนี่ยทำให้ระบบมันทำงานแล้วก็สร้างกำไรออกมานะครับปันผลเฉลี่ยในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณอ่าสี่ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับในตลาดช่วงนี้นะครับ ก็ไปหาดูว่าหุ้นตัวไหนที่ดีๆที่เหมาะสมกับมือใหม่อย่างเราสำหรับมือใหม่เลยเนี่ยผมแนะนำว่าควรจะซื้อ อ่าหุ้นที่อยู่ใน เซ็ต เอช ดี นะครับ เพราะว่าเป็นกลุ่มที่เรียกว่าผ่าน การพิสูจน์มาแล้วเป็นหุ้นที่มีการจ่ายปันผลสม่ำเสมอ แล้วก็มีงบการเงินที่ดีมี ความมั่นคงนะครับ แต่ว่าหุ้นที่จะดีต่อไปในอนาคตเนี่ยให้ดูง่ายๆเลยว่าสินค้าของเขาเนี่ย อีกสิบปีข้างหน้าผู้คนจะยังใช้มันอยู่หรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นคีย์สำคัญที่อยากจะให้มือใหม่เนี่ย คิดตรงนี้นะครับ สินค้ายังในอนาคตสินค้าจะยังเป็นที่ต้องการอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็บริษัทเนี่ยงบการเงินต้องดี แล้วก็ มีการจ่ายปันผลสม่ำเสมอต่อเนื่องตลอด ห้าถึงสิบ ปีที่ผ่านมานะครับ อัตราการจ่ายปันผลจะต้องสม่ำเสมอ ไม่ใช่กระโดดสูงบ้าง บางปีไม่จ่ายนะครับ จ่ายปีเว้นปี ปีเว้นสองปี หรือว่าสูงสูงริ้วๆเลย หรือบางปีน้อยมากเงี้ย ขึ้นลงขึ้นลงเงี้ย สวิงเยอะๆไม่เอานะครับ ควรจะอยู่ในเรทใกล้เคียงกัน แล้วก็มีการจ่ายสม่ำเสมอ และนั่นแสดงให้เห็นว่าธุรกิจมีการทำกำไรได้ แล้วก็มีการจ่ายส่วนแบ่งออกมาให้เรานะครับ อีกทางหนึ่งสำหรับคนที่มองระยะยาวนะครับ ก็อาจจะไม่เอาหุ้นปันผล แต่เอาหุ้นที่มีการเจริญเติบโตสูง นั่นหมายความว่าเขาได้กำไรมาเนี่ย เขาไม่ เอามาจ่ายเป็นปันผลให้ แต่เขาเอาไปลงทุนขยายการผลิต สร้างฐานธุรกิจให้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งนะครับ หุ้นแบบนั้นไม่มีปันผล แต่ว่า เรียกว่าทรัพย์สินของเขามันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็บริษัทจะมีขนาดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น นะแล้วก็สักพักราคาหุ้นก็จะวิ่งตามปัจจัยพื้นฐานของมันไปนะครับ อันเนี้ย คร่าวๆนะครับ เป็นเรื่องของคร่าวๆ ที่มือใหม่จะต้องทำความเข้าใจ สำหรับความรู้เชิงลึกนะครับ เราทำคลิปไว้เยอะแยะเลยสำหรับมือใหม่นะครับ เรียกว่า จุใจแล้วว่าคุณจะต้องเป็นคนที่เก่งมากๆจากการ เรียนรู้กับเรานะครับ เรามีคลิปฟรีนะครับ แล้วก็เปิด รับสมาชิกนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการศึกษาเชิงลึก แล้วก็อยากต้องการเป็นเบอร์หนึ่งในการลงทุนนะครับ แล้วก็ต้องการสำเร็จประสบความสำเร็จจริงๆนะครับ ติดตาม channel นี้นะครับ แล้วก็เพื่อให้ไม่พลาดนะครับ กด subscribe นะครับ กดไลค์ก็กดแชร์นะครับ ให้คนที่คุณรักเพื่อที่ว่า ทุกคนจะได้ประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะครับ พบกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ